ประชาชนชาวไทยทั้งหลาย ขอขอบใจท่าน ที่ได้แสดงน้ำใจไมตรีต่อข้าพเจ้าและพระราชินี กับลูกๆทุกคน ทั้งได้ร่วมมือสนับสนุน ในกิจทุกอย่าง ทำให้เกิดกำลังใจแก่เราอย่างมาก ประชาชนคนไทย มีการแสดงออกชัดเจนขึ้น ว่าต้องการอะไร เมื่อแสดงออกมาเช่นนี้ ก็ทำให้รู้ใจกัน และสามารถช่วยกันทำ ช่วยกันสร้างสิ่งที่ต้องการ แม้จะมีอุปสรรค หรือความยากลำบากขัดขวางอยู่ ก็ทำได้ ขอเพียงให้ร่วมมือร่วมใจกันจริงๆ แต่ทั้งนี้ ควรจะต้องเข้าใจด้วยว่า สถานการณ์ของประเทศ โดยส่วนรวม ยังไม่แจ่มใสนัก ข้าพเจ้าปรารถนาอย่างยิ่ง ที่จะให้ทุกคนเข้าใจ และเล็งเห็นสถานการณ์บ้านเมือง ตามความเป็นจริง เวลานี้ บ้านเมืองของเรา กำลังต้องการ การปรับปรุง และการพัฒนา ที่มีประสิทธิภาพเต็มเปี่ยม อย่างรีบด่วน เพื่อให้ได้รับประโยชน์จากทรัพยากร จากพื้นภูมิประเทศ และจากกำลังงานกำลังปัญญาของคนไทยเราทุกคน ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ จะได้นำไปสร้างเสริมความเจริญก้าวหน้าทุกๆด้าน ให้เพิ่มพูนมั่นคงยิ่งขึ้นโดยเร็ว เพื่อการนี้ เราจะต้องวางโครงการพัฒนา อีกหลายอย่าง โดยรีบด่วน ทั้งจะต้องดำเนินโครงการนั้นๆให้สำเร็จผลโดยฉับพลัน จะลังเล นวงเหนียวให้ชักช้าด้วยเหตุใดๆไม่ได้ เพราะจะทำให้เสียประโยชน์ที่จะพึงได้ไปเปล่าๆซึ่งในยามนี้ จะต้องถือเป็นความเสียหาย ทางที่เราจะช่วยกันได้ ก็คือ การทำความคิดให้ถูก และแน่วแน่ ในอันที่จะยึดถือชาติบ้านเมืองเป็นที่หมาย ต้องเพลา การคิดถึงประโยชน์เฉพาะตัว และความขัดแย้งกันในสิ่งที่ไม่ใช่สาระลง ผู้ใด มีภาระหน้าที่อันใดอยู่ ก็เร่งกระทำให้สำเร็จลุล่วงไป โดยเต็มกำลังความสามารถ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ด้วยความเมตตา ด้วยความปรองดองกัน และด้วยความปรารถนาดีต่อกัน ที่สุด ผลงานของทุกคนนั้น จะประมวลกัน เข้าเป็นความสำเร็จ และความวัฒนาถาวรของประเทศชาติได้ ไม่นานเกินคอย ขออานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันเป็นที่เคารพเลื่อมใสของชาวไทย จงปกปักรักษาท่านทั้งหลาย ให้ปราศจากภัยอันตราย และเหตุชั่วร้ายทุกสิ่ง บันดาลให้แต่ละคน มีกำลังกายกำลังใจ กำลังปัญญา และกำลังสามัคคี อันแข็งแกร่งพร้อมเพรียง สามารถที่จะประกอบกรณียกิจ นำพาประเทศชาติ ให้ดำเนินต่อไป โดยสวัสดี และสามารถที่จะทำรงอิสรภาพอธิปไตย พร้อมทั้งความเจริญร่มเย็นเป็นผาสุกของบ้านเมือง ให้สถาวรอยู่ตลอดไป ขอทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล และสิ่งที่พึงปรารถนา ตลอดปีใหม่นี้ ทั่วหน้ากัน